สวัสดีครับ วันนี้กลับพบกับช่องสุภกิน Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของประกาศรายชื่อนะครับ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอ่อ ลุยโปรแกรมวอลเลย์บอลของทีมชาติไทยในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรายชื่อกันเลยครับ นี่ครับ สมาคมวอลเลย์บอลประกาศรายชื่อนักนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเก็บตัวฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขันรายการนานาชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายชื่อดังนี้ อัชราพร คงยศ สโมสรซาริเย่ เบเลดิเยสปอร์ ประเทศตุรกี ชัชชุอร โมกศรี สโมสรซาริเย่ เบเลดิสปอร์ ตุรกี พิมพิชญา ก๊กรัมย์ สโมสรคุโรเบะ อาควาแฟรี่ ทัดดาว นึกแจ้ง สโมสรเจทีมาเวลัส หัตถยา บำรุงสุข สโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซี จรัสพร บรรดาศักดิ์ สโมสรเดนโซ่แอริบี พรพรรณ เกิดปราชญ์ สโมสรจาการ์ตาโปรซิโว โปรวาน ธนชา สุขสด สโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ ศศิภาพร จันทวิสูตร สโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ แก้วกัลยา กมลธารา สโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ ณัฐนิชา ใจแสน สโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ กาญจนา กุไทยสงฆ์ สโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ กรรณิกา ทิพโชติ สโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค วิภาวี ศรีทอง สโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค สุทัตตา เชื้อวูหลิม สโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค วัชริยา นวลแจ่ม สโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค ปิยนุช แป้นน้อย สโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค สุภัตตา ไพโรจน์ สโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค วรัญญา ศรีละออง สโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค ณัฐ ณัฐิมา กุบแก้ว สโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค สุธินา ภาสัง สโมสรโปรเฟค อาร์เอสยูวีซี คัทลี ปิดสุวรรณ สโมสรขอนแก่นสตาร์วีซี พัทธิยา จวงจันทร์ สโมสรขอนแก่นสตาร์วีซี หทัยรัตน์ จารัตน์ สโมสรขอนแก่นสตาร์วีซี ภัทรทิพย์ แสนตระกูล สโมสรขอนแก่นสตาร์วีซี ทิชากร บุญเลิศ สโมสรนครนนท์ ทิชายา บุญเลิศ สโมสรนครนนท์ ดลพร สินโพ สโมสรนครนนท์ อัมพา สนสุรัตน์ สโมสรนครนนท์ วิมลรัตน์ ธนพันธ์ สโมสรนครนนท์ สิริมา มานกิจ สโมสรนครราชสีมาคิวซีวีซี และณัฐพร สนิทกลาง สโมสรนครราชสีมาคิวมีซีวีซีครับ นี่ครับก็เป็นรายชื่อนะครับ นักวอลเลย์บอลทั้งสิ้น สามสิบสอง คนครับ นักวอลเลย์บอลหญิงจะเข้าฝึกซ้อมก็ลงคลิปไปแล้วคือภาพบรรยากาศการตรวจโควิดนะครับ ก็การฝึกซ้อมทั้งสิ้นเนี่ยเบื้องต้นคือทั้งหมด สามสิบสอง คนในวอลเลย์บอลหญิงและวอลเลย์บอลชายอีก ยี่สิบเก้า คนนะครับ รวมเป็นทั้งหมด หกสิบเอ็ด คนที่จะเข้าฝึกซ้อม ก็